สวัสดีครับผม Sales Boss นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถมือ2นะครับ1รุ่นมานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น C300 นะครับ Bluetec Hybrid นะครับปี 2015 คันนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้าเอามา turn เป็นรุ่นใหม่นะครับผมก็คันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยมากๆเลยวิ่งไปเพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว AMG Dynamic ตอนนั้นเนี่ยที่วางขายตอนยังเป็นป้ายแดงนะครับคันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 3,090,000 บาทนะครับแต่วันนี้เรามาขายเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยครับ สำหรับรอบคันนะครับได้มีการเก็บรายละเอียดนะครับทำสีมา รอบคันแล้วนะครับก็คือทำที่ศูนย์เบนซ์ของเราเลยนะครับก็คือทำที่ศูนย์กาญจนาครับกันชนหน้าเป็น AMG Body Styling นะครับผมส่วนไฟหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ Intelligent Light System นะครับก็เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ปรับสูงต่ำอัตโนมัติซึ่งสมัยก่อนเนี่ย Intelligent Light เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าท็อปที่สุดละ ส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ AMG ลาย 5 ก้านคู่นะครับผมตัวนี้ก็ให้ล้อขนาดมาที่ 19 นิ้วนะครับค่อนข้างสวยครับยางก็ยังเป็นยางคอนตินะครับแล้วก็ดอกก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม ด้านข้างประตูก็จะเป็นแบบระบบ Keyless Go นะครับเวลาเรามีกุญแจติดตัวก็ปลดล็อกรถ หรือล็อกรถก็ผ่านกุญแจตรงนี้ได้เลย นะครับ คันนี้นะครับภายนอกสีขาวภายในก็แน่นอนครับตัวท็อปก็จะเป็นเบาะสีแดง ครับ ได้เป็นลำโพง Burmester ครับรายละเอียดด้านใน ก็ยังค่อนข้างที่จะสภาพดีอยู่ด้วยนะครับผมเบาะด้านข้างตัวนี้ก็จะมียับนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผม แต่ว่าไม่มีขาดแน่นอนครับสภาพก็ ถือว่ารถ 6 ปีก็สภาพนี้ก็ค่อนข้างคุ้มครับ ส่วนด้านหลังก็ จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมสามารถปรับแรงลมได้นะครับ เบาะด้านหลังก็ มีรอยตามการใช้งานนิดหน่อยเหมือนกันครับผมแต่ว่าถือว่าไม่ได้สภาพแย่นะครับก็ยังสภาพดีอยู่ด้านข้างก็ ซ้ายขวาจะมีม่าน ให้ด้วยนะครับผมเป็นม่านปรับมือ สำหรับดีไซน์ด้านหลังนะครับดีไซน์ด้านหลังก็จะเป็น AMG นะครับกันชนทรง AMG ก็จะมีท่อคู่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ2ท่อแล้วก็มี diffuser ด้านล่างอีกนะครับผม ส่วนฝาท้ายคันนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับก็สามารถเปิดปิดผ่านรีโมทหรือผ่านตรงนี้เลย นะครับ ที่เก็บของก็ค่อนข้างเยอะครับรถไฮบริดสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีแบตเตอรี่ขึ้นมาเหมือนไฮบริดรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้พื้นที่เก็บของเต็มๆเลยและถ้ายังไม่พอเราก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้เหมือนกันนะครับ ถ้าพับลงไปก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ปิดฝาท้ายก็อย่างนี้ครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นดีเซล plug-in hybrid ก็ดีเซลตั้งแต่ยุคนั้นนะก็คือเป็นดีเซลแบบยูโร 6 แล้วด้วยครับก็คือจะมีน้ำยา AdBlue ด้วยตัวนี้ก็ช่วยลดมลพิษได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันต่อเลยครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะครับก็เมื่อกี้ผมได้สตาร์ทให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นทรง AMG ดีไซน์ท้ายตัดนะครับ ก็ดีไซน์เนี่ยก็คล้ายๆกับ ยุคปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็ตัวจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิจิตอลตรงกลางนี้นะครับเราก็สามารถดูเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยครับเลขไมล์ก็คือตอนนี้อยู่ที่ 49,805 กิโลนะครับ เวลาเราจะดูรายละเอียดอย่างอื่นเราก็สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับตอนนี้ก็ เป็น Energy Flow นะครับให้เห็นว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถดูได้ผ่านตรงนี้สามารถควบคุม ผ่านปุ่มบนพวงมาลัยได้เลยนะครับเพราะตัวนี้เป็น multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงฝั่งขวารับสายวางสายอะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจอครับเราก็สามารถใช้งาน control ผ่าน ตัว touchpad ตรงนี้หรือว่า touch control ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว controller ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกครับผมก็ใกล้เคียงกับรุ่นใหม่เลยนะครับคอนโซลตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับแบบด้านนะครับแล้วก็ยังมีตัว นี่ให้อยู่นะครับก็จะเป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับซึ่งตอนนี้รุ่นใหม่ๆก็ถูกตัดไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังมีให้อยู่พวกปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นปุ่มคีย์ลัดนะครับว่าเป็น media radio อะไรเงี้ยเราก็สามารถ กดตรงนี้เป็นคีย์ลัดก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ของตำแหน่งก็คล้ายๆรุ่นปัจจุบันเลยครับตัวนี้ก็ยังมี option หลังคา panoramic sunroof ด้วยนะครับเราก็สามารถเปิด หลังคาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมี2ช่องด้านหลังก็จะมีอีกช่องหนึ่งครับแต่ว่าตรงกระจกเนี่ยก็จะสามารถเปิดได้แค่ช่องด้านบนนะครับ ช่องแรกนะครับ ปิดก็แค่กดทีเดียวแค่นี้เองครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะกดอีกทีนึงเนี่ยก็คือม่านก็จะปิดแต่ถ้าเราต้องการให้แบบเป็นกระจกแบบนี้แบบให้มันรู้สึกโปร่งอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปิดแบบนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ ละเอียดด้านในก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสภาพดีครับได้ option ตัวท็อปหมดเลยเบาะ memory 2ฝั่งนะครับ แล้วก็ลำโพงเป็น Burmester นะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับผม สำหรับรายละเอียดด้านในก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นดีเซลไฮบริดนะครับยังไม่ใช่ plug-in ก็โดยรวมแล้วสภาพเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมสภาพเนี่ยเรียบร้อยมาก ให้ดูตาม รายละเอียดตามน็อตต่างๆนะครับตัวนี้ก็รับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแต่ว่าน็อตบางตัวที่ขยับเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเรามีการเก็บสีมีการอะไรมาบ้างแต่ว่าเราก็ทำที่โชว์รูมของเราเองนะครับไม่ได้ถอดไปทำที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเก็บงานให้เรียบร้อยหมดนะครับผมให้ผ่านมาตรฐานของศูนย์เบนซ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,143 ซีซีนะครับให้แรงม้ามาทั้งหมด 204 แรงม้านะครับแรงบิดอีก 500 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเข้ามาช่วยเพิ่มแรงม้าอีกนะครับ 27 แรงม้านะครับแรงบิดอีก 250 นิวตันเมตรครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของ C300 Bluetec Hybrid คันนี้นะครับย้ำราคากันดีครับ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อบอสเข้ามาได้เลยครับเบอร์ 065-245-9547 ครับ Line ID บอสสุภา boss.supa ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากเปลี่ยนรถอยาก turn รถนะครับมาเปลี่ยนเป็น C300 Bluetec คันนี้หรือว่าเป็นรถ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆนะครับผมก็ยินดีรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับยังไงโทรมาหรือ add ไลน์ส่งรูปมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ